ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2566 นะคะ ในปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่สดใสงดงามอีกย่างก้าวหนึ่ง นะคะฉะนั้นจากที่เราได้เรียนรู้ในช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาโควิด -19 ระบาดเข้ามา เราใช้ชีวิตที่ยากลำบากนะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้โรคการแพร่ระบาดของโควิดยังคงอยู่ แต่พวกเราก็อยู่กับมันอย่างเข้าใจ ยังคงต้องสวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือ แล้วก็หลีกเลี่ยงการที่ไปในที่ที่อันตรายก็คือมีคนมากๆ ฉะนั้นในการที่เข้ามาสู่ในห้องเรียนของเรา เราก็คงจะต้องใช้โลกที่เราเคยเรียนรู้อยู่กับมันว่า ในการอยู่กับโลกที่เรามีการแพร่ระบาด เรามีช่องทางของการเรียนแบบออนไลน์ มีเรื่องของการทำธุรกิจแบบใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะคือก็ผอ.ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยใช้ช่วงเวลาที่เราเรียนรู้ร่วมกันทั้งโลกดิจิตอลเนี่ยมาปรับมาเรียนรู้ร่วมกันในการนำเข้ามาสู่การเรียนอย่างมีคุณภาพ ผลงานของนักศึกษาที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ก็อยากให้เกิดจากการเรียนรู้แล้วก็นำเผยแพร่เป็นสัมพันธ์ในภาพงานของเราที่มีคุณภาพนะคะ หลายๆอย่างจะสังเกตได้ว่า ในปัจจุบัน อาชีพหลายอาชีพเกิดขึ้น ในเรื่องของการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ หรือการเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ มากมาย เราอาจจะมีอาชีพของการเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ ก็เช่นเดียวกันผอ.ก็อยากให้นักเรียนนักศึกษาสนุกกับการเรียน แล้วก็กล้าที่จะพูดกล้าที่จะนำเสนอในโลกแห่งการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด ฉะนั้นอาชีพที่เราเรียนมานะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นแฟชั่น เป็นคอมพิวเตอร์เป็นบัญชี เราก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือเรียนรู้ร่วมกันในโลกออนไลน์ ฉะนั้นการเรียนของพวกเราเนี่ย ครูเชื่อมั่นว่าลูกๆทุกคนมีผลงานและมีฝีมือ อยู่ที่เราจะนำผลงานนั้นออกมาสู่สาธารณชนอย่างไรให้เกิดการยอมรับ แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อเป็นผลงานที่โมแดงสามารถขายได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนนักเรียนก็ต้องให้เวลากับการเรียนด้วย ในช่วงนี้นักเรียนต้องกลับเข้ามาใช้ชีวิตในการเรียนได้ใกล้เคียงกับปกติแล้วนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะ ปีนี้เป็นปีใหม่ ก็หวังว่าปีใหม่ปีนี้ พวกเราจะเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ ท้ายนี้ผอก็อยากจะขออวยพรลูกๆนักเรียนนักศึกษาทุกคน ให้เป็นเด็กดีนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยไปไหนก็ขอให้ ทุกคนเมตตานะคะ ขอให้พวกเราเป็นเด็กดีน่ารัก แล้วก็มีจิตอาสาทำประโยชน์เพื่อสังคมนะคะ พวกเราจะเป็นนักศึกษาอาชีวะที่มีความสุข แล้วก็ช่วยกันนะคะ เป็นคนดีและทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย